Big Match ชี้ชะตาเดิมพันสูงประเดิมเปิดเลก 2 ฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาค เสาร์ที่ 1 สิงหาคม 2558 ณ สนามจารูสเตเดียม ชมเกมระดับ 5 ดาว ดาร์บี้แมตช์โซนภาคใต้ยะลายูไนเต็ดปะทะปัตตานี FC ชมฝีเท้านักเตะใหม่ 7 กิจสุดคม จักรีพันธ์เกษนาดิน ชัยวัฒน์ลิธิศักดิ์คอยลีลาเยง และจอมสังหารประตู เมโกเล่ฟานซิส ภายใต้การคุมทัพของยอดโค้ชคนใหม่ โค้ชโอมธีรธาดาจำรัด รับประกันความมันยะลายูไนเต็ดใหม่ สดพร้อมบทขยี้ปัตตานี FC ก้าวสู่บัลลังก์จ่าฝูง เสาร์ที่ 1 สิงหาคม 2558 ต้องเชียร์ยะลายูไนเต็ด สนับสนุนโดยจังหวัดยะลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เทศบาลนครยะลา และชาวจังหวัดยะลาทุกคน เพราะเราหวังแชมป์จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อเป็นแชมป์
พวกเราคือ Dream Team กฤษลาตัน พวกเรารวมพลังลูกหลานยาลอ จุดหมายอีกไม่ไกล พวกเราจะฝ่าฟัน เมื่อถึงที่ตรงนั้นยะลายูไนเต็ดปรัชญายอ